สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Sumomax นะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาตั้งเบรกลูกพ่วงนะครับ เราก็ต้องเอาอะไรรองนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับหาหินหาอะไรรองล้อล็อกไว้นะครับเวลาเราขึ้นแม่แรงรถจะได้ไม่ไหลนะครับ safety ไว้ก่อนครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ได้ใช้นะครับมีประมาณนี้นะครับมีแมลง มีประแจเบอร์สิบสี่ตัวนึงครับ จะมี โอเคไปเดี๋ยวเราจะมาตั้งเบรกตัวลูกกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องขึ้น แม่แรง กันนะครับเดี๋ยวผมตั้งขากล้องก่อน เอาละครับเดี๋ยวตั้งขากล้องครับ เราจะขึ้นแม่แรงให้ล้อลอยเลยครับแล้วก็ในระบบต้องไม่มีลมนะครับ ล้อมันก็จะเป็นอิสระขึ้นแม่แรงให้ล้อลอยนะครับ เดี๋ยวเราลองหมุนล้อดูนะครับ อ่าโอเค ตัวนี้นะจะเป็นตัวตั้งนะครับ เบอร์สิบสี่ครับ มันจะมีปอกอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นปอกนะครับ เราต้องกดให้มันจมแล้วมันถึงจะนะ ก็ขันไป ขันไปตามเข็มนาฬิกานะครับ นะขันสุดเลย ขันจนแน่นเลยนะครับ ขันแน่นแล้วมันล้อจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ ล้อจะไม่หมุนเลย แล้วเราก็ ขาย แก๊กหนึ่ง แก๊กหนึ่ง อ่า ไอ้แก๊กครับ เนี่ย ปอกมันจะ ปอกมันจะถอยมาพอดีนะครับเนี่ย เนี่ย ถ้าถ้ามันเข้าล็อกปอกมันจะ หมุนพอดีนะครับเนี่ย มันก็จะพอดีครับ ทำอย่างนี้ทุกล้อนะครับ ทำเหมือนกันทำเสร็จล้อนึงแล้วเราก็เอา เอาลง ทุกล้อเลย เรามาทำล้อที่สองกันครับ อ่าล้อที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะครับขึ้นแม่แรงก่อนเลยนะครับ นี้เราก็หันเข้าให้สุดเลยครับ หันจนแบบล้อไม่หมุนเลยนะครับ เราต้องกดปอกตัวนี้ให้จมเลยนะ ไม่งั้นเราขันไม่ได้ โอเคครับ อ่าต่อไปล้อที่สามก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นแม่แรงก่อนเลยครับขั้นแรก เหมือนกันทุกล้อนะครับปอกตอนนี้ ขันเข้าครับตามเข็มนาฬิกานะ อ่านี่แน่นแล้วหมุนไม่ไหวละ เราจะคลายมันจะเป็นแก๊กนะครับ กดเข้าไปครับ กึกนึงอ่าลองก่อน โอเคได้แล้วครับ ปอกนี้มันจะถอดเข้าถอดออก มันจะเป็นตัวล็อกไม่ให้คลายนะ นี่ครับ พอเสร็จแล้วมันจะล่องล็อกแบบนี้นะครับสนิทเหมือนเดิม โอเค ผ่านไปล้อต่อไปได้ครับ ทำจนครบทุกล้อนะครับ ขึ้นจนกว่าเราจะหมุนล้อได้นะครับ ได้แล้วครับ น้ำมันเดี๋ยวใส่นะ ขันละ อ้าวหมุนไม่ได้ละ แล้วก็คลายครับ แก๊กนึง ประมาณนี้นะครับ คู่สุดท้ายมันจะยากนิดนึงครับมันอยู่ด้านในนะเดี๋ยวเราต้อง มุนไปข้างในนี้นะ เนี่ย มันจะอยู่ คู่สุดท้าย เดี๋ยวเราทำอันนี้กันแล้ว อ่าหมุนได้แล้วโอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องกดปอกให้มันจมนะครับถึงจะขันได้ ขันเข้าไป ขันเข้าไป อ่า นั่นแหละไม่หมุนแล้วครับ ต่อไปแล้วก็คลายครับ ทีละแก๊กนะ แก๊ก ถ้าแก๊กแล้วไอ้ปอกมันจะถอยออกมาได้นะนะ สังเกตดูแล้วก็อย่าอย่าปอกมันจะถอยตามเรามาแล้วก็ลองหมุนดู อ้าวหนักไปอ้าว ชิดไปแล้วก็คลายแก๊กนึงแก๊ก อ้าวละ โอเค ล้อสุดท้ายเราก็ย้ายแมลงมา สุดท้ายแล้ว โอเคทำเหมือนเดิม ขันไปเลยครับ ปึ๊บกดปอกให้จมแล้วก็ขันขันเข้า ตามเข็มนาฬิกาครับ อ่าไม่หมุนละ โอเคไม่หมุนละ มันจะเป็นแก๊กแก๊กแก๊กนะครับแล้วก็ค่อยๆคลายทีละแก๊ก แก๊กนึง ลองขยับดู อืม ได้อยู่ครับ แล้วก็ขยับจนกว่าปอกมันจะถอยขึ้นมานะครับ ตัวปอกมันเป็นตัวล็อกไม่ให้ โอเคได้แล้ว ถ้าเราใช้แม่แรงขึ้นมันก็ จะชัวร์กว่านะครับ เราตั้งแบบไม่ขึ้นแม่แรงก็ได้นะครับขันจนแน่นแล้วก็คลายแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยมันก็ได้อยู่ครับแต่แต่ถ้าเราลองหมุนล้อดูมันจะชัวร์กว่า ชัวร์กว่าเลยครับ โอเคครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับมีอะไรก็ เขียนส่งข้อความมา ถามมาทักดีไม่ดียังไงครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ